อืม
บ่หลายเนาะ
มา
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพอกับพี่ก้าพี่น้องสองสาวบ่ไรพบพอกับตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตอนดึกๆตีห้าตื่นแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ย
นอนนอนแล้วก็สิลุกมาหยัง
พี่น้องไปใส่ข้าวขาวขนมเลยใส่ข้าวขาว
อย่าเพิ่งจกมาป้าแล้วเดี๋ยว ไปไหนไม่ไปสวยหนา
ไม่เยอะ ไม่ยากหรอกเลย
ว้า
สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
อืม เกิด
ยามเช้าๆพี่น้องกล้าเตรียมที่เมื่อใส่บาตร
พี่น้อง อืม
เงินหมดน้อง
นี่ น้องทรายเสี่ยวเสี่ยวของอันน้องทรายหละ
แม่ เดี๋ยว บาละน้อย
กับน้องทรายหละอีกผู้หนึ่ง
เพิ่นก็บ่ได้ป้าได้ถิ่มพี่น้องมาคือ
มา มานอนตั้งแต่มืด
แต่มื้อทำพิษเพิ่นละ
มือเพิ่นเสียจนมืดสุดท้าย
ยังยังบ่ทันได้สุดท้ายพี่น้อง
จนมือสุดท้ายจังสิได้กลับ
จัง
อยู่จนกันอยู่นำกันพู้นแหละ
จังมื้อสุดท้ายมื้อสุดท้ายเบิ่งนำกันเบิ่งแยงกันกินไล่ตัวโดดีพุ่นน่ะพี่น้อง
อืม
นะ
เอ้ยน้องบ่ถิ่มบ่ปากัน
พ่อมาอะไรนะแม่ เออ
มื้อนี้ก็นอนเต็มกันคือเก่าพี่น้องนอนเรียน หัวปิดตีนตีนปืนหัวใส่กัน นอนเดียใส่กันอันนี้กะกะเกียมเวลาสิไปใส่บาตรมือมือมื้อนี้ เกียมขออย่างเดียวฝนอย่าตกพี่น้องเอ้ย
ถุง
สองบาทบ่นี่นะใส่สองบาทบ่
สองบาท
อืม เดี๋ยวบอกแล้วจังหน่อยพาว่าไปจุกใส่บาทเดียวแล้วแล้วบาทหนึ่งพอใส่กันปั้นเขา
เพราะว่าเพราะว่าในวัดเรามันมีสององค์ มีพอสององค์
บ้านเรามีสององค์
เออฝากพายุลุกมาแต่งนำ
อืมโต โต ลุกแล้วผู้โอ้
เงินเงิน เงินทันได้ใส่
โอ้ยบิดคิงอีได้ผลก็ดีอ๋อ กะเกียม
เนี่ยพี่น้อง เงินเตรียมใส่บาตร
กะเกียม ใส่บาตรให้พ่อมื้อวันศีล
ถุงละสองพัน
โอ้
ถุงละสองพันนะยาย
ถุงละพัน
พูดละพันก็ได้
เอามันสองบาท
อืมถุงละพัน
เอาบัตรเงินก็ต่างหาก
บาทเงินต่างหาก
บัตรเงินน่ะเพิ่นให้ใส่ต่างหาก
เออ
เดี๋ยวเพิ่นเขาจะเพิ่นกับแบ่งกันเอง
บัตรเงินน่ะมีอันเดียว
เอามาก็แค่ก็คือเอาพระอัด
อ่า เราบ่ได้ใส่
นอน หัวลกผู้หลอนนอน มื้อมื้อก่อนนะกะ ถือว่าหลายเติบ แต่มื้อนี้ก็สิเบาๆบางในยาหกก็บ่มาแม่ตาตาก็บ่ได้มา ก็ขาดแน่แม่อ้อนก็บ่ได้มามาแต่น้องอ้อนน้องอ้อยน้องอ้อยกับน้องอ้อนน่ะแต่แต่มือตำอิด พากันมานอน ไอ้น้องบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปากันพี่น้องเอ้ย แม่ตานั่นร้านเพิ่นหาย
สะสะออนสะออนเด้สะออนบ่ได้เมื่อบ่
ยาย ยายหก ยาย ยายหกนั่นน้องสละมาอยู่ก็เลยบ่ได้มา ว่ายาก
อืม อืม
ยากยากหลายอย่าง พายุ ตื่นแล้วพู อืม
เงินใบใหม่
เมื่อคืนนี้
เอาใบใหม่
พี่น้อง พากันขนหัวลุกพากันอาบน้ำก็จะสิบ่แล้ว อืม
บ่นั่นแม่ตะมิดนั่นแม่อาบก่อน จักได้ยินเสียงหยังห้อง
อืม
แบบแบบยันในห้องพระห้องห้องลูกสาวก่อนญาติเพิ่นญาติเพิ่นแล่นฟ้าเพราะว่าเพิ่นอยู่นอกของน้ำเด้
อืม อืม
แม่อยู่ในห้องน้ำก็ญาติตัว
เกิดขนหัวลุกขึ้นพี่น้องเอ้ยเพราะ ลูกหลานแต่ละคนมันแม่นว่าอะไรเนี่ยยังเนี่ยแบบมันบ่เคยแต่ก็บ่ได้อยากเคยดอก แต่มันย่าน ย่านเบิดคู่คู่คู่คน
อืมก็เลยยกตรงนั้น
พอมีนี่ก็ย่าน
มันไม่กินมาใส่นะ
พอเจอนี่ก็ย่านมีแต่คนย่านพี่น้อง น้องมี่นั่น <laughs> จนอาบน้ำอยู่ร้อยบ่แล้วก็ไม่มีคืนนี่นะ
อืม มื้อน่ะแต่ว่ามื้อนี้นะบอกคือเพิ่นว่าอาบไปถึงสี่โมงเด้อ
อืม เมื่อคืนนี่ว่าได้ได้ก็ร้อย แม่น่ะอาบน้ำอยู่ห้องน้ำอยากพากันอยู่ในอยู่ในในในเฮือนบ่
บ่ตะมิดก็ตะมิดน่ะแม่แม่น่ะอาบน้ำอยู่ห้องน้ำที่เพิ่นอยู่ในเฮือน
อืม
เอ้แม่น่ะ
อืม นั่นแหละแม่แม่น่ะอยู่ห้องน้ำลูกน่ะเอิ้น
บอก แม่น่ะน่ะได้ยินเสียงห้องเลยห้องตกเสียงยังห้อง
อืม
แม่น่ะเอิ้นนะยายยายจะเพิ่น
หนึ่ง
ได้ยินนำยายจะเพิ่นเล่นฟ้าเด้
หนึ่งยาย
อืม
ยายจะเพิ่นเล่นฟ้าตัว
สองบ่าวโอ
ห้องตัวสองคาน
ห้าแม่มี่
ยุงจับ
อ้าว
ว่าได้ได้ต่อ
ใส่ถุงเดียวบ่
แม่ แม่ผู้แม่อาบน้ำมันก็ท่วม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 ใส่ไรหัวจักหลอนบ่หลอนบ่จัก
อืม
เผายายที่เพิ่นได้ยินเสียงหยังยายที่เพิ่นฟ้าไปแล่น
อืม
ใส่เบิดบ่ใส่เบิด
ฟ้า แล้ว
อืม
บาดนี้บ่ลูกสาวอาบเขาเปลี่ยนกันเขาอาบลูกสาวอาบต่อบาด
อืม ตอนแรกแม่อาบก่อน
อืม
ต่อมา แม่ก็ได้ยินอยู่ดอกได้ยินเสียงหันเสียงหันเสียงหนีก็ก็แก๊กกันแหละ แล้วก็ แม่ออกมาลูกสาวเขามาอาบต่อ เด็บเป็นไงลอย
อาบน้ำ
ซื้อยุทงยางน้อย
แล้วแม่ไปตาก
ใส่ถุงยางน้อยดิ
โลกเส้นหยาเนี่ยว่ายันงูท่าน
อืม
แนวติดเอาแนวติดเอาเอา
อืม
เอาอันน่ะติด
แล้วอาบน้ำมาแล้ว
ย่างเอาอันนี้
ทุกเขียวก็ยังมัน
อืม บอกให้แม่ลกหญ้าคิดได้ได้จังว่าไปบอกให้แม่ลกหญ้า
มันโหกยันงู
ยันงู แม่ แล้วก็สิว่าแล้วก็สิว่าโอ้ยบ่ต้องลกเลยเดี๋ยวพ่อสิลกให้เราอ่ะ
ไม่ใช่ลกเป็นงัว
อืมเราสิลกไปให้งัวเรา
ทุกเขียวยังทุกเขียวซ้ำหัวท่านจะพูดไวๆทุกสบู่เกรดใกล้เลย
อืม
อ่ามันแล้ว
เอาเขาใส่
ยางมันเลย
คนนะ
ใส่แล้วหกเจ็ด
ใส่
หกเจ็ด
เลือกกิน
ตากเครื่องเนี่ยคู่อ่ะ
อืม
แม่เนาะแม่เขาก็ยัง
เสียงตากเครื่องพร้อมบ่
เขาตากเครื่องคู่คู่อ่ะคู่ต้องดึงหยาอยู่
เด้อเพิ่นเพิ่นอันเพิ่นอาบอยู่ในเพิ่นอาบอยู่ในจะบิดเพิ่นไปเลยแม่ ลกนกว่าหยาอันนี้ยันงูเพิ่นว่า
อืม
แม่ก็ยามมันแหละบ่ได้เอาอย่างเดียวบ่ได้จะสิลก
อืม
แล้วเพิ่นเขาอาบน้ำเพิ่นเพิ่นบาดเพิ่นเขาอาบน้ำเปลี่ยนกันเด้ แม่ก็อยู่ในเฮือน
อืม
เพิ่นนั่นเขาไปอาบน้ำเพิ่นก็มีเสียงลกหยาขวากขวาก
อืม
เอิ้นแม่
มันขึ้นน้ำ
ไม่รู้
เพิ่นเพิ่นเอิ้นแม่บัดนี้
อืม
เอิ้นแม่แม่เพิ่นอยู่ในเฮือน จะออกมาลกหยาแม่เขาเป็นบ้า
อืม
แม่ก็เลยจะ โอ้ยสั่นเครื่องน้ำมืออย่าลูกสาวยานเลย
ตัว
ตัวลูกอย่าลูกอย่าอัน
มาแล้วบอกบอกกันน้องตี้ว่าบ่ต้องอาบได้ว่าซะถ้าอาบพร้อมนะบ่าวถ้าอาบพร้อมพ่อมีว่าซะ
ผมไปแล้วไปแล้วเพิ่นเพิ่นเอามาตากเครื่องยังยินเสียงขวาก
อืม
นี่อาบน้ำได้แล้วเอามาตากเสื้อบนบนได้ยินเสียงดังขวาก
อืม
เอามาอาบน้ำแล้วก็
ในสวนน่ะบ่
ในสวนในสวนผัก
นั่นแหละ
อืม
เอามาตากเครื่องในบนอะไรนี่
อืม
นี่ยินเสียงขวากขวาก
เขายังแนมไปได้แนมไปมันยังเอตาเครื่องต้อนั่นจ้ะเออยังคู่อ่ะคู่อ่ะคู่อ่ะ
อืม
แล่แล้วทางนี้กันหนุ่มเบ้
อืม
เอามาดูผมมีอันนั้นแนวติด
จักเพิ่นมาสั่งมาล่าบ่หรือว่าได้ได้เฮาก็ยังบ่ฮู้ เนาะ จักว่าแนวใดบ่จัก พี่ทางพี่ ช่วยเขาพี่น้อง
ลุก
โอ้ขลุก น้องอำบ่เคยป้าเคยถิ่มน้องอำนะ ตั้งแต่ มือตำอิด อยู่น้ำเอื่อยเลย อยู่น้ำเอื่อยกับเห็ดกับลุงนั่น พอเพิ่นเอิ้น เอิ้นถ้าพ่อเอิ้นลุง ลุงกับสัมพ่อผู้หนึ่งหั่นแหละ ติดแท้ๆน้ององุ่นน่ะติดติด น้ององุ่นก็ติดแท้ๆต่างคนต่างติด
แต่เพิ่นเสียเสียทำอิฐนะองุ่นน่ะเห็น
อืม องุ่นเห็น
พ่อใหญ่เลย
อืม
เมื่อเมื่อ โป้งเราทำบิดนะคะตอนแรงมาเลยเห็นก็จะไปเห็นพ่อใหญ่
ใช่บ้าน
นะคะพ่อใหญ่เมื่อแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่แขวเมื่อแล้ว พ่อใหญ่แขวเมื่อปะคนขี้ดื้อแล้ว
มีดาดก็ใช้แต่ดาดเธอเดียวเนาะ มา โลเล่เลยบ้านบอกไปบ้าน
อัน
ก็บ่ช่อยใช่
อันอันนั้นนะพี่น้อง
ใส่ตัวเดียวหมด ก็บ่ช่อย
แล้วก็เอิ้นถ้าพ่อพ่อใหญ่แขวพ่อใหญ่แขวเพราะว่าพ่อพ่อนั้น
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
แขวกินมักซิดาสาเหตุ ถ้าเจอกระเตากินออกซิดาไปแล้วแหน แขวแล้วหัก
ใส่กันเป็นถ้วยหนึ่ง
อืม
นี่นั่นแหละมาสิ
เอาพอเราจะติดแกงแทน ไม่ใช่
แขวแล้วหักเลยเอิ้นพ่อใหญ่แขว
มีแขวแขวเมื่อแล้ว
เจ้าบ่ช่อยตอนน้อยนี่
มีแขวเมื่อปะคนขี้ดื้อแล้ว
อืม
น้อยมันเป็นถ้วยแล้วแต่ก็จะมาเทลงทุนยาง
นี่ก็เริ่มแจ้งเลยแหละพี่น้อง กลางคืนมันเหมือนว่าได้แต่ละคนน่ะต้องผมก้มหัว เพราะว่าถ้าพ่อเพิ่นเป็นคนหมักหยอก เป็นหมักหยอกคนหมักหยอก เป็นคนยังหมักหยอกเป็นผีที่จำได้ คนแห่งระแวงอยู่แต่ละคนแห่งย่านอยู่ อันนี้เขามีน้องอ้อนน้องมวย น้องอ้อยน้องอ้อยเนี่ยตั้งแต่มือแต่มิด นอน เท่ากิดเท่าโน่ เท่า เจ้ย พอเงินน้องตี้น้องตี้บอกว่าอาบน้ำแบบว่า บ่บ่ต้องรับตาว่าซั่น พี่น้อง มาฮอนนี่ก็สิได้อำลาเลยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้องเนาะเออค่ะคลิปหน้า พบกันใหม่พี่น้องลูกหายเลยพี่น้องปลาลาแล้วพี่น้องสบายดี